สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้กลางสัปดาห์แล้วนะคะ พุธที่ ยี่สิบสองตุลาคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พอเป็นวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้ แน่นอนค่ะว่าหลายคนรอกินไปทั่วมั่วบ้านงานวันนี้ไปมั่วบ้านไหนคุณผู้ชมลองดูภาพเลยค่ะ
อืม
อุ้ย มีวงดนตรีเหรอ
อื้อฮือเชิดสิงโตก็มา
อุ้ยเชิดสิงโตด้วยเหรอ โอ้เฉลยขึ้นมาซะแล้วหน้าจอ
คืออะไรครับ
กำลังจะเดาอยู่พอดีเลยค่ะว่าเทศกาลนี้เนี่ยที่ไหน
ที่ไหนเอ่ย
โอ้มีการตั้งโต๊ะหมู่บูชาในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ที่สตูลค่ะนี่งานใหญ่เลยนะคุณผู้ชมสามพิธีกรสุดป่วนพี่พลุพี่ตัวพี่โป๊บนะคะจะพาไปดูมั่วบ้านงานแบบจริงจังครั้งนี้พาไปดูเทศกาลไหว้ผีโบ
อืมไม่เคยเห็นเลย
ชื่อนี้จริงนะ
ผีโบ๊ะ
อืมมันเป็นโบ เห็นไหมเนี่ยคืออ้าว
อ๋อ
ทำไมหน้าจอเรากับกับสคริปต์ไม่ตรงกันล่ะทีนี้
ผีโบ๊ะผีโบ๊ะ
อ้าว
เออมันต้องเป็นผีโบนะถ้าเกิดว่าเป็นไม้เลขบวก
อืม
เออ
<laughs> ไม้จัตวามันจะกลายเป็นโบไปได้นะคะผีโบใช่ไหมพี่บอลเคยไปเหรอ
ค่ะ
ไม่เคยแต่ว่า
อ๋อ
มันเป็นเทศกาลแบบแบบจีนใช่ไหม
อ๋อ
เอ
อืม
อใช่ใช่ใช่มีดนตรีมีสิงโตมีผีด้วยค่ะ
ผัดหมี่
อืม
หมูหันหมูย่างกระเพาะปลาน้ำแดงขาหมูตุ๋น
อ๋อ
พี่กิ้งจะไปยืนรอตรงนี้แหละ
ตรงหมูตุ๋นนี่แหละ
ตรงนี้แหละเออตรงหมูหันหมูย่างกระเพาะปลาน้ำแดงขาหมูตุ๋นนี่แหละคุณผู้ชมรอ
<laughs> ทั้งวันเลย
ค่ะ
ติดตามได้เลยกินไปทั่วมั่วบ้านงานหกโมงเย็นวันนี้หลังเคารพธงชาตินะคะ
พลาดไม่ได้แล้วนะคะ กับ เอ่อ เขาเรียกว่าประเพณีดีๆแบบนี้อะไร
เนาะน่า
เออ
ที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะ
สนุก
เนี่ย
หรือบางคนที่เป็นคนสตูลก็จะคิดถึงบ้าน
ใช่แล้วรายการเนี้ยชอบพาไปดูนะ งานอะไรที่เราแบบมีด้วยเหรอแบบนี้ในประเทศไทย
โอ้
เออ บางทีเป็นงานแบบว่าเฉพาะกลุ่มเฉพาะชุมชนเลย
Amazing จริง ค่ะ
ค่ะ
ก็มีบางทีคนในจังหวัดนั้นนะยังไม่รู้เลยนะว่ามันมีของแบบนี้อยู่ด้วย
อืมพอเห็นงานอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่น่าอนุรักษ์เนาะอยากจะให้
อืม ค่ะ
เออ
มีสืบต่อไปนะคะ
แล้วลองจดนะ
ทำให้เราอยากไปเที่ยวด้วยอะ
เออ คุณลองจดนะ ทั้งปีหนึ่งเนี่ย รายการเนี้ยพาไปนะ ตั้งแต่มกราจนถึงธันวาเนี่ย
ไม่ซ้ำเลย
เดือนเดือนหนึ่งมีประเพณีมีงานอะไรบ้าง โอ้โห
เยอะจริง
เยอะมาก
เออไม่ใช่อะไร คือเอาไว้เป็นตารางเกิดนึกไม่ออกว่า เอ๊ะ เดือนนี้เราจะไปเที่ยวงานไหนดี
เราอยากจะไปมั่วบ้านงานกับเขา
เออ
เออคุณผู้ชม
บ้าง
ค่ะ
เสิร์ชเลยว่ากินไปทั่วมั่วบ้านงานแต่ละเดือนเขาไปที่ไหนบ้าง จะได้วางแผนถูก
อืม
ถ้าเกิดใครอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้ครับ
มีตลอดทั้งปีจริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น่าไปทุกเทศกาลทุกประเพณีจริงๆค่ะคุณผู้ชม
อืม
แต่ว่าเช้านี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ร้องทุกข์ที่กรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ อะไรก็แล้วแต่ยิ่งมีค่ายิ่งยั่วกิเลสคน
อืม
คือเจ้าของโรงงานเนี่ยเขาเป็นคนผลิตเป็นทองรูปพรรณช่วงนี้เนี่ยเราก็รู้เป็นอย่างดีนะคะว่าราคาทองเนี่ยโอ้โหพุ่งสูงแล้วก็ไม่หยุดนิ่งเลยค่ะทำให้มีสามลูกน้องคิดแผนแสบขึ้นมาแอบยักยอกทองคำรูปพรรณมูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาทค่ะ
อื้อหือ
จะสามารถร่วมกันแก้ไขปัญหาระดับโครงสร้างครั้งนี้ได้หรือไม่นะคะ
อืม
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าไปอ่างทองกันหน่อยค่ะโรงงานพลุระเบิดแล้วนี่เป็นโรงงานพลุระดับ
อืม
หน้าตรงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
เนสกาแฟ Blend and Brew
อร่อย
ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวัน หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อย อุ่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน
หกสิบห้า ปี พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน หกสิบห้า ปี พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร สาม ดี Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
Hilux Revo ดีลแรงๆ ประหยัดเหลือๆ แรงหนึ่งออกรถง่าย ผ่อนสบายแค่ สี่พัน กว่าต่อเดือน แรง สอง พร้อมฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง พิเศษส่วนลดสำหรับลูกค้าเก่าที่เข้าศูนย์บริการ รถแรงต้องโปรแรงวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะ เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้น จึงป้องกันฟันผุได้ดี ดูแลทั่วถึงทั้งช่องปาก แม้ใช้แค่นิดเดียว เราจะบีบเต็มแปรงให้เปลืองทำไมล่ะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
งานแฟร์ใหญ่ที่สุดส่งท้ายปี บ้านและสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่ครบทุกโซน Explore และโซนสินค้า Outdoor ก็มี ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี
หกสิบห้า ปี พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน หกสิบห้า ปี พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
จิ้งจกทัก เขาว่า
มันซวยไปละ
จะซวยตอนไหน
เราก็พร้อมดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ประกันติดโลกโทร หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ผ่อนได้นะ
หกโมงเช้าแล้วค่ะ คุณผู้ชมมาดูฮีโร่ตัวจริงกันหน่อยดีกว่าการที่ช่วยคนตรงหน้าโดยที่ไม่ได้รู้ว่าอันตรายที่เกิดขึ้นมีถึงตัวเองด้วยเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเห็นตรงหน้าไม่ช่วยก็ไม่ได้จริงๆนะคะ อย่างพี่คนนี้เนี่ยเขาเห็นว่ามีรถตกลงไปในน้ำแล้วมีเด็กติดอยู่ในรถ สิ่งที่เขาคิดตอนนั้นก็คือยังไงต้องช่วยน้องออกมาให้ได้ก่อนค่ะ
หุยร้องหน่อยอ่านมึงเร็วๆดิ
ค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมค่ะตชดปืนโหด รวมหมดแม็กเลยค่ะ ยิงสกัดแก๊งค้ายา ถ้าล็อตนี้หลุดออกไป โอ้ยไม่รู้เลยว่าสังคมไทยจะเป็นยังไงไปดูวินาทีรัวหมดแม็กค่ะ ซิ่งเช่นเดียวกันซิ่งฝ่าความมืดมาไปชนเข้ากับเด็กอายุ สิบห้า ค่ะ กระดูกขาแตกเนื้อกระจายอาการปางตายอยู่ริมถนนค่ะ
อย่าเพิ่งยกนะอย่าเพิ่งยกปีในรถมา ไม่ไม่รถมารถมาค่ะ
มือของเด็กอายุ สิบสี่ ปี ไปขโมยปืนคุณแม่มาค่ะ แล้วก็มาล้อมวงคุยเล่นกับเพื่อน พอควักปืนขึ้นมาปืนเกิดลั่น เข้าเบ้าตาเพื่อนอายุ สิบหก ตายคาที่ค่ะ
คนรู้สึกสะเทือนใจนะคะ คุณผู้ชมเมื่อได้รับทราบข้อมูลที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนี้เลยค่ะสน.บางกอกน้อย
อืม
มีอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติเขาเกิดความเครียดค่ะคุณผู้ชม และด้วยความที่ตัวเองเป็นนักกีฬามีความเชี่ยวชาญด้านการใช้ปืนอยู่แล้ว สุดท้ายตัดสินใจใช้ปืนจบปัญหาทั้งครอบครัว